ช่วง Health Center สนับสนุนโดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติ และสำหรับช่วง Health Center วันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับวิธีการในการรักษาโรคมะเร็งกระเพาะอาหารค่ะ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีความจำเป็นจะต้องตัดกระเพาะอาหารทิ้งนะคะ พวกเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไร คุณหมอมีคำตอบให้ค่ะ
หลังจากที่เราได้เคยนำเสนอเรื่องของ การวินิจฉัยและอาการของมะเร็งกระเพาะอาหารไปแล้ว วันนี้นะครับเราจะคุยกับอาจารย์ธีรวุฒิผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติถึงเรื่องของการรักษา อาจารย์ครับ มะเร็งกระเพาะอาหารนั้นมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างนะครับ
การรักษามะเร็งกระเพาะอาหารนะครับก็วิธีดีที่สุดก็คือการผ่าตัด เอาก้อนมะเร็งเนี่ยออกไป ถือว่าเป็นวิธีที่สามารถจะทำให้หายขาดได้ อันนี้อยู่ที่ตำแหน่งของก้อนมะเร็งนะครับ ถ้าก้อนมะเร็งนั้นใกล้กับหลอดอาหารนะครับ อันนั้นอาจจะต้องเอาออกทั้งหมด หรือว่าก้อนมะเร็งนั้นกินกระเพาะทั้งหมด อันนี้ก็ต้องเอามะเร็งออกทั้งหมด พร้อมกับกระเพาะนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วเราพยายามจะเหลือกระเพาะให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ
พักฟื้นนานไหมครับอาจารย์หลังจากที่ผ่าตัดแล้ว
ส่วนใหญ่นะครับถ้าเอากระเพาะบางส่วนนะพักฟื้นไม่นานครับ อยู่ในโรงพยาบาลประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็สามารถกลับบ้านได้ แต่ถ้าเอากระเพาะอาหารออกทั้งหมดนะครับ เราจะเอาลำไส้ขึ้นไปต่อ อันนี้อาจต้องอยู่ในโรงพยาบาลมา สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ
การผ่าตัดทั่วไปมีภาวะแทรกซ้อนอะไรไหมครับอาจารย์
การภาวะแทรกซ้อนของการผ่าตัดมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับ โดยทั่วไปก็เหมือนการผ่าตัดใหญ่ทั่วไป คือเรื่องของการติดเชื้อการมีเลือดออก แต่นั้นเป็นเรื่องของทั่วไปครับ แต่ประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวกับกระเพาะอาหารก็คือเรื่องของกระเพาะอาหารที่เราออกไปเนี่ยมันจะทำให้กระเพาะที่เหลือเล็กลง หรือว่าเราเอาไปทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะไม่มีกระเพาะอาหาร ฉะนั้นผู้ป่วยจะมีจะเรียกว่าโรคแทรกซ้อนหรือไงก็ก็ตามทีแต่เป็นเรื่องที่สิ่งที่ตามมาก็คือผู้ป่วยจะทานอาหารเนี่ยได้น้อยลงนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่จะต้องบอกผู้ป่วยก่อนที่จะรับการผ่าตัดนะครับว่าเขาอาจจะต้องทานอาหารได้น้อยลง แต่นั้นไม่ได้เป็นประเด็นในการใช้ชีวิตนะครับ เพราะว่าถึงแม้ไม่มีกระเพาะอาหารเนี่ยนะครับก็อยู่ได้ เพียงแต่เรื่องของโภชนาการอาจจะไม่ดีเท่ากับคนปกติ อันนั้นก็มีวิธีการที่จะใช้อาหารเสริม วิตามินเสริมมาช่วยนะครับ แต่ถ้าท่านที่ตัดกระเพาะบางส่วนไปแล้ว กระเพาะที่เหลือบางคนนะครับ ประมาณ หก เดือนถึงปีหนึ่งก็จะกลับสู่สภาพเดิม แต่บางคนก็ใช้เวลาหลายปี อาจจะไม่กลับสภาพเดิม ก็ต้องทานอาหารเนี่ยให้มันน้อยลง แต่มากมื้อหน่อย ก็สามารถใช้ได้ชีวิตแบบปกติได้ ใช้ชีวิตแบบตามปกติได้ เหมือนคนทั่วไปครับ
อาจารย์ครับ ที่อาจารย์ว่าว่าภาวะโภชนาการที่ด้อยลงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ
คืออย่างนี้นะครับพอเราผ่ากระเพาะอาหารไปนะครับ ไม่ว่าจะตัดออกบางส่วนและตัดทั้งหมดเนี่ย การทานอาหารการดูดซึมนะครับ อาจจะน้อยลง เพราะว่าอะไร เพราะว่ากระเพาะนี่เราทำหน้าที่ที่จะย่อยให้มันเป็น เล็กลงแล้วถึงส่งมาที่ลำไส้ไอ้ส่วนนี้เราจะน้อยลงแต่อันนี้เราสามารถแก้ไขได้โดยให้ผู้ป่วยนี่นะครับทานอาหารที่มันย่อยง่าย แล้วก็มีประโยชน์หน่อยแต่เราไม่ได้ห้ามนะครับว่าอาหารชนิดนั้นทานไม่ได้ชนิดนี้ทานไม่ได้
เนื้อสัตว์ล่ะครับอาจารย์
เนื้อสัตว์ทานได้ทานได้ปกติแต่มีอันเดียวนะครับที่ผมบอกคือปริมาณ เราทานมากไปเนี่ยจะไม่ได้เพราะกระเพาะมันเล็กลงหรือไม่มีกระเพาะอะไรฉะนั้นต้องใช้ความถี่ในการทาน เราก็แนะนำว่าหลังจากทานอาหารมื้อปกติแล้วจะมีอาหารระหว่างมื้อเนี่ยอาหารเสริมนะอาจจะทานคุกกี้ทานอะไรไปเรื่อยๆเพราะว่ากระเพาะเราเล็กลงเท่านั้นเองครับทั้งอาหารทุกชนิดทานได้นั้นคนที่รับการผ่าตัดกระเพาะอาหารอย่าไปเกรงกลัวนะครับว่า เออบางท่านเนี่ยกลัวว่าจะทานข้าวต้มไอ้ทานข้าวสวยไม่ได้ทานแต่ข้าวต้มอันนั้นไม่เป็นความจริงนะครับท่านสามารถทานได้ แต่ในระยะยาวบางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องการดูดซึมวิตามิน บี สิบสอง บ้างนะมีผู้ป่วยหลายรายที่หายขาดจากมะเร็งกระเพาะอาหารแล้วเวลาห้าปีสิบปีนะครับหลังจากนั้นก็มีเรื่องของโลหิตจางอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาซึ่งสามารถก็ต้องมาฉีดยา คือวิตามิน บี สิบสอง เนี่ยให้ทางกระแสเลือดได้เพราะว่ามันไม่สามารถดูดซึมได้เท่านั้นเองครับอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับแต่น้ำหนักจะไม่ค่อยขึ้นนะฮะคือน้ำหนักอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญร่างกายสุขภาพดีนะน้ำหนักอาจจะไม่ได้อ้วนท้วนสมบูรณ์อะไรเท่าไหร่ก็เรามีชีวิตที่มีคุณภาพได้ครับ
แล้วหลังจากที่ผ่าตัดรักษาเรียบร้อยแล้วอาจารย์มีข้อแนะนำให้ผู้ป่วยเขาดูแลในระยะยาวอะไรบ้างครับ
คือการรักษามะเร็งนะครับข้อแรกเลยนะครับว่าหลังการรักษาไม่ว่าจะด้วยวิธีใดเนี่ย ต้อง ไปพบแพทย์ตามนัดเสมอคงจะบอกว่ารักษาเรียบร้อยแล้ว นานๆมาทีไม่ได้ครับเพราะว่าโรคมะเร็งนี่นะมีโอกาสที่จะเป็นกลับเสมอมากน้อยเพียงใดอยู่ที่ระยะของโรคมะเร็งกระเพาะอาหารนี่ก็เช่นเดียวกันครับถ้าเป็นระยะเริ่มต้นแล้วเนี่ยโอกาสหายเนี่ยมันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วฮะแต่ก็ยังมีส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นกลับงั้นแพทย์จะเรียกมาติดตามผลการรักษาอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นควรจะไปพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอนะครับ
แล้วมีอาการอะไรที่เขาจะต้องมาพบก่อนนัดไหมครับอาจารย์
อันนี้ก็ อยู่ที่ว่ากระเพาะนั้นเหลือมากน้อยเพียงใดนะครับถ้าเกิดทานอาหารแล้วเกิดความอึดอัดนะฮะอันนี้ก็มาพบแพทย์ได้แล้วมีต่อมน้ำเหลืองที่อื่นที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยเนี่ยเกิดโผล่ขึ้นมาก็ควรจะไปพบแพทย์ครับ
สำหรับผู้ป่วยมะเร็งกระเพาะอาหารที่จะต้องได้รับการผ่าตัดอย่ากลัวการผ่าตัดนะครับเพราะการผ่าตัดนั้นจะทำให้คุณมีโอกาสหายและยังสามารถทำให้คุณกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมครับ
ก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการในการรักษาโรคมะเร็งกระเพาะอาหารค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ยังกังวลใจอยู่ยังมีข้อสงสัย ก็สามารถกริ้งกรังไปสอบถามได้นะคะ ที่สายด่วนมะเร็งค่ะ หมายเลข หนึ่งหกหกแปด ค่ะ
ความปรารถนาดีจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข